หนุ่มระแวงลูกหน้าสวยผิดพ่อร้องตรวจ ดี เอ็น เอ แม้ครอบครัวคัดค้านสุดท้ายผลออกมาพูดไม่ออกจบลงอย่างใจสลายข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปที่เว็บไซต์ต่างประเทศกันค่ะซึ่งมีรายงานว่าชายวัยสามสิบสามปีจากมณฑลหูหนานเขาเกิดความระแวงนะคะว่าลูกสาววัยสี่ขวบของเขาจะไม่ใช่ลูกแท้ๆของตัวเองค่ะหลังลูกสาวเกิดมาสวยผิดพ่อด้วยเขายืนกรานว่าจะทำการตรวจ ดี เอ็น เอ และเขาก็ไม่ฟังเสียงคัดค้านจากคนในครอบครัวด้วยนะคะจนสุดท้ายชีวิตรักของตัวเองก็มาถึงจุดจบจนได้ค่ะรายงานเผยนะคะว่าชายคนนี้เขามีอดีตที่ฝังใจมากๆเลยค่ะเขาถูกแม่แท้ๆทอดทิ้งตั้งแต่เขายังเล็กคู่สามีภรรยาที่มีลูกไม่ได้จึงได้รับเขามาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมจนกระทั่งเขาอายุหกขวบค่ะพ่อบุญธรรมก็เสียชีวิตจากโรคมะเร็งทำให้แม่บุญธรรมพาเขาย้ายไปอยู่ที่เซี่ยงไฮ้และก็ปิดบังเรื่องดังกล่าวไว้เป็นความลับนะคะจนเขามาทราบความจริงเรื่องชาติกำเนิดของเขาตอนที่เขาเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยแล้วจากนั้นชายหนุ่มก็พยายามจะตามหาแม่แท้ๆของเขาค่ะแต่แม้ว่ามันจะผ่านไปหลายปีแล้วนะคะก็ยังคงไร้เบาะแสค่ะเขาจึงยอมแพ้และก็เก็บอดีตอันแสนเจ็บปวดนั้นไว้ในใจเรื่อยมากระทั่งเวลาผ่านไปสี่ปีเขาได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่อายุมากกว่าเขาสี่ปีนะคะทั้งคู่ทำงานที่บริษัทเดียวกันค่ะและพวกเขาก็ติดต่องานกันทุกวันเลยทำให้เขาหลงรักเธอแต่อย่างไรก็ตามนะคะตอนนั้นฝ่ายหญิงยังไม่รับรักเขาค่ะเนื่องจากเขาอายุน้อยกว่าเธอเธอกลัวว่าเขาจะยังไม่มีความเป็นผู้ใหญ่พออีกทั้งเขายังไม่สามารถลืมความทรมานจากความสัมพันธ์กับคนเก่าได้จนเมื่อครอบครัวกระตุ้นให้เธอแต่งงานนะคะในที่สุดฝ่ายหญิงก็เริ่มเปิดใจให้กับหนุ่มรุ่นน้องคนนี้ค่ะกระทั่งพวกเขาได้แต่งงานกันและย้ายมาอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างไรก็ตามนะคะตอนนั้นเองที่เธอพบว่าไม่เพียงแต่สามีจะไร้วุฒิภาวะเขายังเป็นคนที่ไร้ความรับผิดชอบอีกด้วยจากเดิมที่เธอคิดว่าเขาเป็นคนรักสะอาดเมื่อได้อยู่ด้วยจริงๆถึงได้รู้ว่าแม่ของเขาเป็นคนทำทุกๆอย่างให้กับเขาค่ะส่วนสามีใช้ชีวิตอย่างไร้ระเบียบเสื้อผ้าก็ถอดแล้วโยนไว้ทิ้งให้เป็นภาระของแม่คอยดูแลเขาฝ่ายหญิงเมื่อเห็นว่าแม่สามีทำงานหนักก็อดไม่ได้ที่จะเข้ามาช่วยเหลือนะคะเธอเคยบ่นสามีไปหลายครั้งค่ะแต่ทุกๆครั้งเขาก็อ้างว่าเขาเหนื่อยจากการทำงานเขาเลยไม่อยากทำอะไรแต่ในช่วงที่เธอต้องทนทุกข์กับความหงุดหงิดใจเธอก็พบว่าเธอตั้งครรภ์นะคะหลังจากนั้นสามีก็เริ่มปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นค่ะไม่เพียงแต่เขาจะช่วยดูแลบ้านเท่านั้นนะคะเขายังมาดูแลภรรยาอีกตลอดช่วงเวลาที่เธอตั้งครรภ์ด้วยค่ะจนกระทั่งเธอคลอดลูกสาวที่มีสุขภาพแข็งแรงภรรยาคิดว่าลูกจะเข้ามาเติมเต็มและทำให้ครอบครัวมีความสุขนะคะแต่กลายเป็นว่าคนรอบข้างมักจะพูดแซวทักว่าทำไมพ่อแม่ที่หน้าตาธรรมดาจึงให้กำเนิดลูกที่หน้าตาสวยได้ขนาดนี้สุดท้ายคำพูดเหล่านั้นก็ไปสะกิดแผลใจของสามีทำให้เขาเริ่มสงสัยในตัวภรรยานะคะ สามีเริ่มคิดย้อนหลังไปถึงครั้งแรกที่ตามจีบเธอค่ะภรรยาของเขามีแฟนและก็ปฏิเสธเขามาก่อนแต่ไม่นานเธอกลับมาตกลงแต่งงานกับเขานะคะทำให้เขาเริ่มคิดว่าอาจจะมีอะไรเบื้องหลังและลูกสาวอาจจะไม่ใช่ลูกของเขาจริงๆค่ะความระแวงนี้นะคะทำให้สามีเริ่มแสดงท่าทีที่ห่างเหินจากลูกสาวจนเมื่อภรรยาไปเค้นถามเขาจึงสารภาพถึงสิ่งที่เขาสงสัยภรรยาได้ยินดังนั้นก็โกรธมากค่ะเธอยืนยันว่าเธอเลิกกับแฟนเก่าไปนานแล้วก่อนที่จะมาคบกับเขาด้วยซ้ำดังนั้นลูกคนนี้จึงเป็นลูกของเขาอย่างแน่นอนแม้แต่แม่สามีก็คิดว่าลูกชายระแวงมากเกินไปนะคะเมื่อเธอนำรูปตอนเด็กของเขามาเทียบกับหลานสาวก็พบว่าหน้าตาเหมือนกันมากเลยแต่ชายคนนี้ก็ยังหัวแข็งค่ะเขาไม่เชื่อว่าเด็กเป็นลูกของเขาและเขาก็เรียกร้องให้ตรวจ ดี เอ็น เอ อีกด้วยเพื่อพิสูจน์ความจริงโดยที่เขาไม่สนใจว่าทางครอบครัวจะคัดค้านนะคะความดื้อรั้นของเขาทำให้ในที่สุดภรรยาของเขาก็หมดความอดทนค่ะเธอรู้สึกเหมือนว่าถูกเขาเหยียดหยามเธอจึงประกาศว่าถ้านายกล้าไปตรวจฉันจะหย่าจนสุดท้ายไม่นานหลังจากนั้นนะคะสามีเขาก็ต้องตกตะลึงค่ะเมื่อผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ยืนยันว่าเด็กเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเขาจริงๆแต่ในตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับภรรยาก็แตกหักจนไม่อาจแก้ไขได้แล้วนะคะโดยภรรยาของเขายืนยันว่าจะหย่าและเธอเป็นคนที่ได้สิทธิ์ในตัวลูกขณะที่เขาต้องรับผิดชอบเรื่องค่าเลี้ยงดูลูกในทุกๆเดือนหลังจากนี้ด้วยค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ